ถ้าเกิดคุณเจอคนที่คุณชอบเนี่ยคุณจะเข้าหายังไง
อาจจะเข้าหาเป็น way แบบว่ายิ้มให้
อ่าส่งซิก
เป็นเวแบบอ่อยไปนิดนิด นิดเดียวพอเดี๋ยวมันจะดูไม่งาม
<laughs>
แบบอาจจะเดินผ่านยิ้มให้
อ่า
แล้วก็ส่งสายตา
อืม
แล้วก็ยิ้ม นิดนิดอะไรอย่างเงี้ยขำอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่กำลังคิดว่าสมมุติเราไปทำงานแล้วเราเจอคนยิ้มให้ต่อไปนี้ก็คือมึงชอบกูแล้ว อย่างเงี้ย
อาจจะ friendly ก็ได้พี่ต้องดูสายตาเขาดิคนเราอ่ะสายตามันเป็นสิ่งที่หลอกกันไม่ได้
เขาต้องส่งสายตามาหาเราก่อนไหมเราถึงจะกล้าเข้าไปขอ
คนมันนิดนึงมันก็ต้องมีการแบบว่า มองกันไปมองกันมาแบบนิดๆเพราะว่าถ้าเขาไม่มองเราเลยแล้วอยู่ดีเราเข้าไปปึ้งเราก็อาจจะแบบ
เอาแบบ อืม
หน้าแตกได้ถ้าเป็นในผับหรืออะไรอย่างนี้เราเดินเข้าไปชนแก้วได้เลยนะ
คุณเข้าเหรอส่วนใหญ่ให้ผู้ชายคนสิ
เอ้าก็ถ้าผมเมาผมก็เข้าครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ไม่รู้ผมไม่เคยไป dirty ผมก็ไม่รู้
<laughs> ไม่เคยไปจริงเหรอ <coughs> ไม่ใช่ dirty อาจจะเป็นผับหรือร้านเหล้า
จริงเหรอผู้หญิงเข้าเลยเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเข้าหากันทางนั้นแหละพี่
ร้านไหนครับผมจะได้ไป
เทอร่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
เวลาเพื่อนหนูไปเพื่อนผู้ชายไปคนไหนก็คือผู้หญิงเข้ามาขอไลน์ก่อนทางนั้นเลย
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้
<laughs> ผู้ชายเดี๋ยวนี้สบายอยู่เฉยๆเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาเป็นผู้ล่าแล้วนะ
จริงเหรอวะ
อ่าระวังนะ
อืม อืม
แล้วยิ่งถ้าเป็นแบบตามสถานที่อย่างนั้นน่ะสวยก็อาจจะนกแต่ว่าง่ายก็คือได้
<laughs>
<laughs>